ฝุ่น PM 2.5 ภัยร้ายของเด็กและหญิงตั้งครรภ์ ภัยร้ายของเด็กและหญิงตั้งครรภ์อย่างไร เราลองมาดูข้อมูลนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเผยแพร่โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี สำหรับภัยร้ายที่มีต่อเด็กเนี่ย เด็กเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ใหญ่ เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันยังพัฒนาไม่เต็มที่ แล้วก็ตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ เมื่อมลพิษลอยต่ำจึงได้รับมากกว่า หน้ากากส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับสรีระและกิจวัตรของเด็ก เด็กเนี่ยหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่ สูดมลพิษเข้ามากกว่า เมื่อเด็กวิ่งเล่น อาจเทียบได้กับการออกกำลังกายหนักในผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่คือความเสี่ยงของเด็ก ส่วนหญิงตั้งครรภ์นั้นเนี่ย เด็กมีน้ำหนักตัวน้อยนะครับที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเจริญเติบโตช้า มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้นะครับ นี่คือความเสี่ยงของ เด็กกับ เด็กที่อยู่ในครรภ์นะครับ วิธีการป้องกันทำอย่างไร ควรจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่โล่งแจ้ง งดสูบบุหรี่ในบ้านและในรถ อยู่ในอาคารที่มีเครื่องฟอกอากาศ ถูพื้นด้วยผ้าเปียก หากจำเป็นต้องออกจากนอกอาคารเนี่ยควรใส่หน้ากากอนามัยในการป้องกัน นี่คือ อันตรายของฝุ่น PM 2.5 สำหรับเด็กและหญิงตั้งครรภ์นะครับ